เดี๋ยวจะทำให้ดูก่อนนะรอบนึงแล้วครั้งต่อไปน้องก็จะเป็นคนทำนะคะ
ใช้โทรศัพท์แทน
ตั้งใจดูเด้อ
หนึ่ง สอง สามจับหัวจับหู
จับไหล่จับไหล่จับหูจับหัวจับเอวแล้วก็ส่ายตัวจับเอวแล้วก็ส่ายตัวจับหูจับหูจับไหล่หมุนไหล่หมุนไหล่หมุนไหล่
จับแขนจับขา
แขนจับขาจับเข่าจับเข่าจับขาจับแขนจับใจส่งไปทั่วแดนจับใจส่งไปทั่วแดนมือจับแขนจับขาจับเข่าหมุนเข่าหมุนเข่าหมุนเข่าทำได้ไหม
จับ นะคะ
อะไรค่ะ
อ่ะเอาไปเริ่มใหม่นะคะแรกจับหัวจับ
หัวจับหูจับไหล่
เอาจับ
จับหัว
จับ
จับหูจับไหล่จับไหล่จับหูจับหัว
จับเอว
จับเอวแล้วก็ส่ายตัวจับเอวแล้วก็ส่ายตัวมือจับหัวจับหูจับไหล่
หมุน
หมุนไหล่หมุนไหล่หมุนไหล่
จับแขนจับขา
แขนจับขาจับเข่าจับเข่าจับขาจับแขน
จับใจ
ส่งไปทั่วแดนจับใจส่งไปทั่วแดนมือจับแขนจับขาจับเข่าหมุนเข่าหมุนเข่าหมุนเข่า จับหัวจับหูจับไหล่
จับไหล่จับหูจับหัว
จับเอว
แล้วก็ส่ายตัว
จับเอวแล้วก็ส่ายตัวเอามือจับหัวจับหูจับไหล่หมุนไหล่หมุนไหล่หมุนไหล่
จับแขน
แขนจับขาจับเข่า
จับเข่าจับขาจับแขน
จับใจส่งไปทั่วแดนจับใจส่งไปทั่วแดนเอามือจับแขนจับขาจับเข่าหมุนเข่า
เด็กๆรู้จักการใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการแก้ปัญหาไหมครับ โอเคครับถ้าไม่รู้จักนะครับเดี๋ยวคุณครูจะพาเข้าสู่บทเรียนเนื้อหานะครับการใช้เหตุผลเชิงตรรกะนะครับเป็นการแก้ปัญหาหรือการแก้ปัญหาโดยนำเอากฎเกณฑ์หรือเงื่อนไขมาใช้พิจารณานะครับโดยจะใช้เหตุผลหรือประสบการณ์มาอธิบายการแก้ปัญหาโดยคาดหวังผลลัพธ์ที่ตาม กฎเกณฑ์อันนั้นคาดไว้นะครับ การใช้เหตุผลเชิงตรรกะเนี่ยมีทั้งหมดกี่ข้อถ้าเด็กน้องๆรู้จักไหมครับว่ามันจะมีทั้งหมดกี่ข้อ คิดว่ากี่ข้ออาจจะมีกี่ข้อเดาๆดูดิ มีใครคิดมากกว่านี้ไหม การใช้เหตุผลเชิงตรรกะมีทั้งหมด2ข้อนะครับน้องผู้หญิงคนนี้ตอบถูก สี ก็บอกแล้วว่าสีอันแรกสีม่วงอยู่บนสีเหลือง กูเป็นผู้ชายนี่แหละสีม่วงอยู่บนสีเหลืองใช่ ได้หนึ่งกลุ่มที่สี่ได้หนึ่งแล้วคุณครูจะมีเกมให้อีกเกมหนึ่งจะเก็บแต้มใครทำได้เยอะที่สุดและถูกที่สุดครูจะมีของรางวัลให้ คือติ เด็กก่อนมีหน้าที่ทำอะไร ฟังนะ ครูแก้วจะให้ความหมายของเมนบอร์ดนะครับเมนบอร์ดเป็นแผงวงจรไฟฟ้าที่มีแผ่นขนาดใหญ่ที่รวมเอาชิ้นอิเล็กทรอนิกส์ที่สำคัญไว้ด้วยกันก็คือเป็นแผ่นขนาดใหญ่เอาชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์เอาไปรวมกันอยู่ในเมนบอร์ดที่เรียกที่คือเมนบอร์ดที่เขาเรียกอะไร มันเป็นส่วนย่อยๆเช่นเอาไว้ใส่แรมใส่ พวก CPU ใส่อะไรอย่างเงี้ยเขาเลยเรียกแผ่นเมนบอร์ด ใช่เอาไปใส่ เคส ต่อไปเป็นเมาส์นะครับเมาส์มีหน้าที่ทำอะไร ใช้เป็นวงจรไฟฟ้าแผ่นใหญ่คืออะไร
มันเรียกว่าอะไร เป็นอะไร
เมนบอร์ดใช้อยู่ข้างบนเคสตรงไหนหมายเลขไหน โอเคครับถูกต้อง
คีย์บอร์ดอยู่ไหนเอ้า อยู่บนคีย์บอร์ดนะอยู่บนคีย์บอร์ดนะ
นะครับคือก่อนที่ครูจะให้เล่นเกมครูก็ได้ให้ความรู้เพิ่มเติมใช่ไหมครับก่อนให้ความหมายของอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ทั้งหมด9อย่างใช่ไหมครับนั่นคือสิ่งสำคัญคือความหมายแล้วครูก็เอามาเล่นเกมให้พวกหนูแล้วหนูก็ได้ความรู้จากความหมายตรงนั้นแล้วก็เอามาเล่นเกมฉันคือใครต่อใช่ไหมครับงั้นครูอยากก่อนจะเราจะจากกันครูอยากให้หนูช่วยสรุปให้ครูฟังทีว่าหนูได้อะไรจากสิ่งที่ครูมาสอนภายในวันนี้ ขอตัวแทนหนึ่งคนได้ เชิญน้องครูค่ะ
ตบมือให้เพื่อนหน่อยตบมือให้เพื่อนหน่อย
ตบมือเพื่อนหน่อยตบมือเพื่อนหน่อย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ได้ความรู้ใหม่แล้วก็ได้สามัคคีกับเพื่อนๆแล้วก็
ครับขอบคุณค่ะอยากให้ครูมาอีกไหม โอเคค่ะก่อนที่เราจะจากกันครูก็ไม่มีอะไรมากนอกจากขอว่าขอบคุณและสวัสดีครับขอบคุณที่ให้ความร่วมมือในวันนี้ ขอบคุณมากครับไว้เจอกันโอกาสหน้า